สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะพาทำข้าวแหนมข้าวทอดนะคะ จะทำแบบง่ายๆ นกจะทำข้าวทอดก่อนนะ โดยการที่จะใช้พริกแกงนะคะ พริกแกงเนาะ แล้วก็ไข่นะ เราจะทำไม่มากนะ คือทำพอกินนิดหน่อยนะ ก็จะใช้ข้าวไม่เยอะนะ ข้าวหุงใหม่ๆนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปนะ เสร็จแล้วก็จะใส่พริกแกงนะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะ แล้วทิ้งเอาไว้ แล้วก็เราก็จะมาทอดนะคะ ทอดไม่เป็นก้อนนะ เป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะ ก็รอรับชมนะคะว่าจะน่ากินเหมือน แหนมข้าวทอดที่เป็นก้อนๆเหมือนบ้านเราทำหรือเปล่านะคะ แบบนี้ทำจะได้เก็บได้นานเหมือนกันนะคะ ถ้าทานไม่หมดก็เก็บได้นะ หลังจากที่เราคลุกแล้วนะคะ เราก็จะเข้าตู้เย็นไว้นะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เขาเซ็ตตัวนะ จะได้ทอดง่ายๆค่ะ ก็เป็นนั้นว่าได้เวลาแล้วนะคะ ถ้าเริ่มเซ็ตตัวเราก็จะลงทอดนะคะ อันนี้เราจะไม่ใส่มะพร้าวนะ เพราะว่าเราไม่ได้ปั้นเป็นก้อนเนาะ ถ้าปั้นเป็นก้อนเนี่ย ถ้าถ้าใส่มะพร้าวคั่วด้วยก็หมายถึงว่ามะพร้าวขูดนะ ก็จะทำให้อร่อยขึ้นนะ แต่อันนี้ทำแบบง่ายๆนะ ทำแบบใช้เวลารวดเร็วค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดเลยนะคะ เราจะทอดไปจนกว่าข้าวน้ำมันจะหายเป็นฟองนะคะ นั้นแสดงว่า ข้าวก็สุก สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้ก็ไม่พ้นความอร่อยนะคะ นำความอร่อยมาให้ชมนะคะ แล้วก็เป็นอาหารที่โปรดของหลายๆท่านนะคะ ก็นี่ก็คือแหนมนะ เราจะทำแหนม ยำแหนมกันนะ ก็เครื่องก็ทำไปแล้วก็คือข้าวทอดนะ นี่ก็คือข้าวทอดนะคะ แล้วก็เนี่ยพริกทอด แล้วก็ถั่วลิสงทอดนะ เตรียมเรียบร้อยนะ ส่วนนี้ก็คือแหนมนะคะ แหนม แหนมที่ซื้อมานะ แหนมหนังหมู ใส่หนังหมูเรียบร้อยนะ แล้วก็จะมีหมูสับนะ หมูสับ เดี๋ยวเราจะรวนด้วยกันนะฮะ ส่วนเครื่องของเราก็จะมีนะฮะ ใช้นะ น้ำตาล น้ำปลานะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือขิงนะ ขิงนะ มะนาว หอมนะ หอมแดง หอมเขียว ส่วนมะนาวเนี่ยใช้มากใช้น้อยแล้วแต่ว่า เอ่อ แหนมเนี่ยเขาจะเปรี้ยวมากหรือเปล่านะ ต้องชิมก่อนนะ แล้วก็ความเค็มเหมือนกันนะ แต่น้ำตาลกับขิงนี่ต้องนำนะ รสชาติจะได้ก็คือสองตัวนี้นะ แล้วก็เนี่ย นี่ก็สำคัญนะ นี่ก็สำคัญ จริงๆก็สำคัญไปหมดนะ ก็มาติดตามชมนะว่าจะน่าอร่อยแค่ไหนนะ อืม แต่คิดว่าเด็ดค่ะ เด็ด รสเด็ดนะ ชอบค่ะ ชอบ เพราะว่าเป็นส่วนตัวและคนทำเนี่ยชอบมากนะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำทานนะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ
นี่เราก็จะรวนนะรวนหมูก่อนนะเสร็จแล้วเราก็จะเอาแหนมลงคลุกด้วยนะ เพื่อที่จะให้เขาสุกนะ
พอสุกแล้วเนี่ยนะ เราก็จะปรุงรสด้วยอ่ะน้ำตาลนะ ขอชิมนิดนึงนะ อืม เพราะว่าเขายังร้อนอยู่นะ ใส่น้ำตาลไปนะ
แล้วต้องแห้งนะคะ ทำพวกแหนมคลุกเนี่ยต้องให้เขาแห้งนะคะ ไม่ให้มีน้ำด้วยนะคะ ช่วงเราปรุงเนี่ยต้องใส่น้ำตาลต้องร้อนๆอยู่นะคะ จะได้ละลายนะ มะนาวเนี่ยจะใส่สุดนะคะ แล้วก็ ใส่ผักใส่อะไรก็ชิม ชิมล่าสุดนะ แล้วค่อยใส่ผักนะ ชิม ชิมรสตามที่เราชอบนะ ใส่น้ำปลานิดหนึ่ง
พอดีแหนมเขาจะน้อยไปนิดนะคะ ก็เลยเติมแหนมลงไปหน่อยนะคะ
นี่คือน้ำมะนาวนะคะ เราจะใส่ค่อยๆใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ชิมรสนะ ใส่สองช้อนก่อนนะคะ ก็คงเพิ่มอีกนะคะ ลองชิมดูแล้วก็ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะ Go ahead, Annie. You like to turn on? I thought you outside. ก็รสชาติทุกอย่างก็ปรุงเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ คือรสชาติอร่อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมายำกันเลยนะ จะใส่พริกนะ เปรี้ยวหวานนำนะ รสชาติที่เราชอบนะคะ ชอบแบบไหนก็ ทำแบบนั้นนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยนี่นะขิงนะ เสร็จแล้วก็หอมนะคะหอมเนาะ หอมแดงก่อน
คลุกเคล้ากันแล้วนะคะ ข้าวก็คลุกแล้วนะคะลองชิมรสก่อนนะคะ อือหือ อย่าบอกใครเลยค่ะ เราใส่นะคะ หอมเขียว อือหือ ทำง่ายแต่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาถั่ว เสร็จแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ แหนมข้าวทอด สูตรเร่งรัดนะคะ ง่ายๆนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ ตามที่ ทำให้ดูนะคะ แล้วรสชาตินี่ไม่ต้องบอกนะคะว่า อร่อยหรือไม่นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าอร่อยมากค่ะ มีทุกรสชาติเลยนะคะ เผ็ด เปรี้ยว หวาน เค็ม ทุกอย่างนะคะ กลมกล่อมค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เป็นสีดำ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ ที่นกจะนำเสนอต่อไปนะคะ แต่ที่ลืมไม่ได้คือ อ่า อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ love love ค่ะ Thank you my friend Thank you for watching Appreciate bye ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะคะ love love ค่ะ